พี่น้องคะนี่พี่น้องก็เบิ่งต้นนี้เด้อต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ห้วยบงนะคะ ตอนที่เพิ่นจะปลูกเพิ่นได้มีการวางแผนการเตรียมดินพี่น้องเตรียมดินคือ เพิ่นก็เอาฝุ่นขี้ไก่มาหว่านโรยนะพี่น้องโรยฝุ่นขี้ไก่ตอนนี้เพิ่นเปิดหน้าดินเสร็จแล้วปึ๊บสักระยะ ตอนก่อนที่เพิ่นจะยกร่อง เพิ่นก็มาปั้นดินพี่น้องปั้นดินให้พวกเหง้าวัชพืชเนี่ยตายนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ปั้นดินเนี่ยเพิ่นก็ได้หว่านปุ๋ยยูเรียนะคะ และก็สูตร 0060 คือจั่งหลุย สวัสดีค่ะ พบพ้อกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ลูกอีสาน Channel กับพาพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมายามมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็เป็นมันสำปะหลังอายุได้ทั้งเบิด2 เดือนจ้าพี่น้องสำหรับแปลงนี้บ่แม่นมันไร่นาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอาจจะสังเกตเห็นว่าบ่แม่นมันไร่นาได้จั่งใดเพิ่นปลูกอยู่ในไร่นาที่จริงแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็เคยเป็นไร่นานั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นก็ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง มาปลูกมันสำปะหลัง เพราะว่าปลูกข้าวแล้วบ่ได้ผลผลิต พื้นที่อยู่สูงนะคะ สภาพดินเพิ่นพี่น้องก็เป็นสภาพดินร่วนปนทราย ซึ่งเหมาะกับการที่จะปลูกมันสำปะหลังเด้อค่ะเด้อ สำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้พี่น้องลูกอีสาน Channel จะเว้าจั่งซี้ <coughs> พี่น้องคะสำหรับแปลงนี้ลูกอีสาน Channel จะเว้าสู่พี่น้องฟังจั่งซี้เนาะจ้ะมันสำปะหลังงามๆที่เห็นอยู่นี่พี่น้องอาจจะบ่เชื่อว่าเป็นหยังมันแม่นอีหลีบ่มันปลูก2 เดือนอิหยังคือสิงามส่ำนี้แตกใบ แตกยอดดีคักแท้เหตุผลก็คือว่า ตอนที่เพิ่นจะปลูกเพิ่นได้มีการวางแผนการเตรียมดินพี่น้องเตรียมดินคือเพิ่นน่ะได้มีการไถเปิดหน้าดินเนาะค่ะเนาะไถเปิดหน้าดินเสร็จแล้วปึ๊บ เพิ่นก็เอาฝุ่นขี้ไก่มาหว่านโรยนะพี่น้องโรยฝุ่นขี้ไก่ตอนนี้เพิ่นเปิดหน้าดินเสร็จแล้วปึ๊บสักระยะ ตอนก่อนที่เพิ่นจะยกร่อง เพิ่นก็มาปั้นดินพี่น้องปั้นดินให้พวกเหง้าวัชพืชเนี่ยตายนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ปั้นดินเนี่ยเพิ่นก็ได้หว่านปุ๋ยยูเรียนะคะ และก็สูตร 0060 คือจั่งลูกอีสาน Channel ได้เฮ็ดในหลายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็ยกร่องเลยพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตเบิ่งร่องมันสำปะหลังเด้อค่ะ ลูกอีสานไปยืนนี่พี่เกือบส่ำเข่าความสูงของร่องมันสำปะหลังนี่ก็คือสูงแรงพี่น้องจ๋าสูงนะคะ แล้วทีนี้สาเหตุที่เพิ่นยกร่องสูง เพราะว่ารถอีแต๊กรถไถนาเดินตามเนี่ยจะเข้ามาในร่องมันสำปะหลังอีกบ่ได้แล้ว เพิ่นจะใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ปลูกนะคะ สาเหตุที่เพิ่นยกร่องมันใหญ่แบบนี้ เพิ่นจะบ่เอาปุ๋ยมาเข้าอีกแล้วพี่น้องคือหว่านเทื่อเดียวจบเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ทีนี้สาเหตุที่มันงามคักขนาดนี้ คือถือแบบว่าถูกช่วงคักพี่น้อง ถูกช่วงหยังบ่ติ ประมาณช่วงอาทิตย์เมื่อกี้เนาะ ฝนตก ก็ได้ความชุ่มจากเทวดา เทวดาเพิ่นก็ประทานพรให้น้ำกับมันสำปะหลัง บัดนี้หลังจากที่น้ำมาเสร็จแล้วปึ๊บ การย่อยสลายของพวกปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ก็ย่อยสลายลงไปในดิน มันสำปะหลังก็ได้ประโยชน์จากส่วนนั้น รากเพิ่นก็หาอาหารจากในดินนะคะพี่น้อง อย่างเต็มที่เลย เพิ่นก็เลยมีใบเขียวงาม ใบดก ใบหนาคลุมนะคะ สำหรับแปลงนี้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นำกัน เท่าที่ลูกอีสานย่างเบิ่งพี่น้อง ก็มีเทิงห้วยบง แล้วก็เกล็ดมังกรนะคะ เกล็ดมังกรก็มี ห้วยบงก็มี เพิ่นก็เอามาผสมกันนะพี่น้องปลูกนะคะ ก็คิดว่าเพิ่นจะขายเป็นมันรวมนะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยพู้นล่ะจั่งจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเนาะว่ามันสำปะหลังเนี่ย การเจริญเติบโตเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ ตอนนี้ก็ถือได้ว่ายังบ่ทันได้แล้งคักพี่น้อง ตอนนี้ก็กุมภา มีนาพู้นล่ะ ประมาณช่วงมีนา เมษาพู้นล่ะพี่น้อง 2 เดือนเต็มๆ เนี่ยค่ะ ก็นับไปเลยนี่ อันนี้ก็จะปลายกุมภาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็มีนา เมษา ก่อนจะเข้าหน้าฝน 2 เดือนเต็ม ที่มันสำปะหลังจะต้องอยู่กับความแห้งแล้ง เพิ่นจะเป็นจั่งใด เพิ่นจะรอดบ่นะพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ลูกอีสาน Channel ก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแปลงมันสำปะหลังอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกเป็นมันไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นมัน 10 เดือน มัน 11 เดือนนี่แหละค่ะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นปลูกจั่งใด มันเพิ่นคือจั่งงามแท้ 2 เดือนเนี่ย มันเพิ่นคือจั่งงาม จั่งใบเขียวงามคักแน่นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พี่น้องคะ นี่พี่น้องก็เบิ่งต้นนี้เด้อ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ห้วยบงนะคะ สังเกตเบิ่งเพิ่นก็ใบใหญ่ ใบหนา คุ้มครองมันเด้พี่น้อง บาดเดี๋ยวลูกอีสาน Channel จะพาไปเบิ่งอีกต้นอื่นนะคะ เป็นจั่งใดแน่ว่าในคลองมันนี่ความงามเพิ่นนี่งามสม่ำเสมอบ่พี่น้อง ไปเบิ่งค่ะ พี่น้องจะสังเกตเบิ่งเด้อ อันใดที่เป็นห้วยบงนี่ก็จะงาม ใบนี่ดกคักพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าลูกอีสาน Channel ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งความแตกต่างเด้อ อันตรงพุ้นน่ะจะเป็นห้วยบง แต่อันนี้จะเป็นเกล็ดมังกร ยอดเพิ่นนี่จะแตกต่างกันพี่น้อง นี่แหละคือลักษณะ คุณลักษณะพิเศษของเพิ่นนะคะ เจ้าของสวนเพิ่นก็บอกว่าบ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกได้นะพี่น้อง แต่จะให้ดีก็คือในแปลงแปลงหนึ่งนะ ลูกอีสาน Channel ก็อยากให้พี่น้องอะได้ปลูกสายพันธุ์เดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีคนต้องการลำมันสำปะหลัง เฮาก็จะได้บอกเพิ่นได้ว่าแปลงของเฮาน่ะ ปลูกสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ละ จั่งซี้นะ เวลาที่เพิ่นต้องการอยากได้มันสำปะหลังไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ต่อ เพิ่นก็จั่งสิได้สามารถตัดสินใจซื้อนำเฮาได้เลยนะพี่น้องค่ะ สังเกตเบิ่งลักษณะของร่องมันก็ยังจะมีหญ้า แล้วก็พวกวัชพืชอยู่แหน่ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าหลายพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดนะคะ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะกำจัดได้อยู่ แล้วก็ยังบ่ทันได้คุมร่องมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ก็เป็นบรรยากาศ เอาบรรยากาศมันสำปะหลังมาฝากพ่อแม่พี่น้อง มาฝากต้อนเด้อค่ะเด้อ ทุกช่วงระยะ ทุกช่วงของการดูแล ลูกอีสาน Channel ก็จะพยายามมารีวิวให้พี่น้องให้เห็นได้หลายที่สุดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ